การค้ายังไม่เปิดเลยอะมาต่อคิวกันตั้งแต่แบบช่วงแบบพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ <laughs> เข้ามากันแล้ว เดี๋ยวขอให้แบบพีพีก่อนแล้วกันเนาะวันนี้ทักทายแฟนคลับของเราหน่อยวันนี้มากันเยอะมาก
ครับ เดี๋ยวขอสวัสดีวินก่อน
อ่า
วินสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่าอุ้ยน่ารักก็สวัสดีกันแล้วอะ
ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับที่มาที่นี่นะครับสำหรับ siam paragon นะ
ใช่ครับ ยินดีมากๆนะฮะทักทายวันนี้แฟนคลับชื่นใจไหมแฟนคลับพีพีชื่นใจไหม แล้วเดี๋ยวคุณจะชื่นใจยิ่งกว่านี้ ต่อด้วยวินครับ เดี๋ยวทักทายแฟนคลับนิดหนึ่ง
ได้ครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม大家好
แค่สวัสดีก็สุกันค้าจะพังแล้วนะครับ เสียงกระหึ่มมากอ่ะวันนี้นอกจากทักทายกันแบบว่าเรียบง่ายสไตล์ทั้งสองคนแล้ว วันนี้ครับความรู้สึกกับโชว์ยิ่งใหญ่วันนี้ คือเป็นโชว์ที่ระดับชาตินะครับจากประเทศจีนเลยนะครับกับคณะนาฏศิลป์ติ่งยี่นะครับซึ่งมีการแสดงหนึ่งในนั้นก็คือเป็นโชว์นะครับขุนเขาสีเขียวครามด้วยแล้วมีทั้งสิงโต มังกรอวยพร ทั้งมังกรเงินมังกรทอง ยิ่งใหญ่มากๆครั้งนี้ถามความรู้สึกหน่อยฮะพีพีครั้งนี้ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้สึกไงบ้าง
ก็ที่จริงรู้สึกตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็ดีใจด้วยนะครับที่ทางเอ่อพารากอนเนี่ยเขาเชิญทั้งพี่แล้วก็วินมาด้วยนะครับงานนี้แล้วก็จริงๆโชว์เมื่อกี้นี้ตื่นเต้นจริงๆนะครับผมเพราะว่าเป็นโชว์ที่ขนมาจากเมืองจีนเลยใช่ครับผม
ครับผม อ่ะฮะ ครับผม สวยงามเนาะ มีทั้งความอ่อนช้อย มีทั้งความแข็งแรงด้วยนะฮะ
อือหือ ครับ
ยิ่งใหญ่ ส่วนวินล่ะครับ รู้สึกไงบ้างกับโชว์ที่เราเป็นส่วนหนึ่งของวันนี้
ครับ โอ้ยิ่งใหญ่มากๆครับ แล้วก็ดีใจมากๆคือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเป็นเป็นครั้งแรกของผมด้วยครับที่มีโอกาสในร่วมงานของตรุษจีนของกับพารากอนครับก็ต้องบอกว่าพารากอนเนี่ยเขาจัดเต็มตลอดแล้วก็ยิ่งใหญ่เสมอครับ
ฮะ ครับผม
แล้วก็จริง ๆ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ ได้
อุ้ย
ได้ร่วมงานกับพีพีเพราะจริงๆเราปกติเราเจอแบบข้างนอกเดียวกิน
อ่าฮะ
จริงหรือเปล่า
กินจริงอยู่แล้ว
อ่า จริงหรือเปล่าถามเพื่อความชัวร์ใช่ไหม
ปกติแบบทานข้าวด้วยกันเฉยๆยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานแบบว่าแค่สองคนอันนี้ดีใจ
อ่าฮะ อ่าโทษงานจริงๆก็คือครั้งนี้จริงแล้วก็รู้จักเป็นเพื่อนรักกันอยู่แล้ว
ใช่
แล้วเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ วันนี้วันตรุษจีนด้วย แล้วได้ได้ทราบข่าวอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว ปีนี้เป็นปีกระต่ายทอง และสองท่านเกิดปีกระต่ายด้วย
ครับ
มันเป็นความบังเอิญที่มันลงตัวมากๆวันนี้
ครับ
ใช่
อยากให้เป็นตัวแทนของพวกเราอวยพรนิดนึงครับในวันตรุษจีนวันนี้ให้กับทุกคนครับ
พี่ก่อนไหม
วินก่อนได้เลยครับ
ได้ครับก็ขออวยพรทุกคนนะครับ ขออวยพรปีกระต่ายปีนี้นะครับให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมก็ร่ำรวยนะครับมั่งคั่งแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
อ่า มีบางท่านสาธุนะครับ จะได้หมดนะครับ มาถึงพี่พีบ้างอวยพรนิดหนึ่งครับ
ครับ ก็ที่จริงปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเอ่อประสบความสำเร็จในทุกๆด้านแล้วกันนะครับผมแล้วก็คิดอะไรก็ก็ขอให้สมหวังนะครับผมขอให้มีแต่ความสุขตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็แบบว่าเด้งดึงดังเหมือนกระต่ายครับผม
ครับผม เด้งดึงดังเหมือนกระต่ายอุ้ยชอบเลย
แปลว่าอะไร
เด้งเด้งไปข้างหน้าอ่
อ่าเด้
อ๋อโอเ
า
งๆกระโดดน่ารักสดใสไปตลอดทั้งปีเลยนะครับอ่ะวันนี้สองท่านยังไม่หมดหน้าที่ที่มอบความสุข.
ค